เหตุการณ์นี้มีนัยยะสำคัญบ่งชี้ให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในหมู่ผู้ค้ายาเสพติดที่พลิกผันมาเจาะกลุ่มผู้มีฐานะในแวดวงไฮโซมากขึ้น จากเดิมที่ผู้เสพยาเสพติดส่วนใหญ่มักอยู่ในกลุ่มที่มีปัญหาครอบครัวแตกแยก ไร้การศึกษา ที่สุดแล้วจึงตัดสินใจหันมาพึ่งยาเสพติดเพื่อให้ลืมความทุกข์ชั่วขณะ
เดี๋ยวนี้ภาพเปลี่ยนไปครับ สมัยก่อนเราจะรู้สึกว่าเอ้ยผู้ที่ใช้พวกสารเสพติดนะจะต้องเป็นครอบครัวแตกแยก มีปัญหาทางสังคม ส่วนใหญ่ตอนนี้มักจะเป็นกลุ่มคนที่มีความรู้ค่อนข้างเยอะมีเศรษฐฐานะดี แล้วครอบครัวก็ไม่ได้แตกแยกนะครับ ต้องยอมรับว่ามันมียาเหล่านี้ในสังคม แล้วก็มีมูลค่าค่อนข้างแพงอะฮะ ภาพของกลุ่มที่ใช้เนี่ยก็เปลี่ยนไปแต่ในขณะเดียวกันในกลุ่มที่ครอบครัวแตกแยกก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ว่าดูเหมือนจะเริ่มลดลง เพราะเรามีการรณรงค์อะไรในกลุ่มนี้กันมากมากกว่า
ราคายาเสพติดที่สูงขึ้นเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ผู้เสพต้องมีกำลังซื้อสูงขึ้นตามไปด้วย จากการชักชวนของคนรู้จักหรือหมู่เพื่อนฝูงกันปากต่อปาก และการพูดคุยผ่านโซเชียลมีเดียที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ขณะที่ผู้รับขาดการกลั่นกรองข้อมูลจนนำไปสู่การหลงเชื่อ
กลุ่มของวัยรุ่นเนี่ยบางครั้งก็ในแน่นอนเรื่องของความอยากรู้อยากลองเนี่ยเป็นเรื่องของของวัยรุ่นอยู่แล้ว แล้วก็ในสังคมปัจจุบันที่เรื่องของโซเชียลมีเดียเรื่องของอ่ากลุ่มกลุ่มเพื่อนฝูงที่มีความสนิทสนมกันชักชวนกันทำนั่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ง่ายที่วัยรุ่นก็จะเชื่อข้อมูลเหล่านี้ ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันมีการพูดคุยกันในโซเชียลมีเดียนะครับ ซึ่งจะเป็นเป็นแหล่งที่กระตุ้นความอยากรู้อยากลองได้เป็นอย่างดี ตอนนี้ค่านิยมในสังคมของเราเนี่ยมัน หล่อหลอมไปในทางนั้น เด็กๆที่เติบโตจากวัยเด็กขึ้นมาสู่วัยรุ่นมาสู่วัยผู้ใหญ่ในเริ่มต้นนะครับ ก็จะรู้สึกว่าผู้หญิงที่จะเป็นแบบผู้หญิงในอุดมคติของสังคมไทยต้องสวยนะ ต้องผอม ต้องผิวขาวอย่างเงี้ยครับ
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเวชศาสตร์ครอบครัวจึงมองว่าการนำค่านิยมความขาว สวยใสและผอม มาเป็นจุดขายสร้างแรงจูงใจดึงดูดกลุ่มนักเรียนนักศึกษาหญิงเช่นเดียวกับวัยรุ่นชายที่ต้องการเพิ่มสมรรถภาพทางเพศและการสร้างภาพลักษณ์ให้ดูกำยำเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อและอาจจะกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงพ่อแม่ที่มีลูกในกลุ่มนี้ควรเอาใจใส่ลูกหลานเพื่อป้องกันไม่ให้เพื่อนหรือผู้ค้ายาเสพติดชักชวนจนตกเป็นเหยื่อ
วัยรุ่นสมัยนี้ก็จะนิยมที่จะผิวขาวกันผอมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นิยมอยู่นิดนึงค่ะ เคยได้ยินว่าเสพยาไอแล้วจะขาวใสอะค่ะ
เป็นเรื่องของการไร้ มนุษยธรรมอย่างยิ่งมากโดยอ้างการเรียนเด็กในกลุ่มนี้นะคะซึ่งเขากำลังใสอ่ะอยากจะมีชื่อเสียงในการแสดงหรือมีแมวมองอะไรมามอง เอ่อถ้าหาก คำโฆษณาเนี่ยเอ๊ะดีกว่าไม่ลองใช่ไหมคะแล้วก็เลยตกเป็นเหยื่อ
ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแสดงให้เห็นถึงการปล่อยยาเสพติดให้แทรกซึมไปในกลุ่มวัยรุ่นอย่างรวดเร็วมากขึ้น เห็นได้จากสถิติในปีที่ผ่านมา มีเยาวชนที่กำลังศึกษาถึงร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ที่ติดยาเสพติด และในปีนี้มีจำนวนเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดสอง ดิฐลดาวิชัยดิษฐ์ NBT News Focus
มีภาพชี้หน้าเลย